โอ้ย ตายแล้วเรียบร้อย โทรศัพท์ผัดบ่มีเสียง สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์ค่ะ แม่เวียงสิ หั่นหมูย่าง หั่นสับปะรด ไปถัดแกง เตรียมไว้แกงมื้อแลง อันเขาแก้ให้มากค่ะนะปังปอนสับปะรด อัน มันมาปอกแล้ว อันเท้าแข็งแรงอยู่ สิเป็นยังไงมันสิเป็น <laughs> สิเป็นตะแกรงให้อยู่บ่ว่าซั่นบาดที่นี่โอ้ย ตาย อันน่ะ อืม มันจะบ่มีรส ส้มรสหวานอิหยังบาด เตรียมไว้หมดแล้วเนาะ หมูย่างก็เตรียม ข้าวก็เตรียมข้าวโพดโอ้ย หน้าเท้าคะแนนอยู่บ้าง ข้าวกับแกงตัว จะเตรียมมาแห้งเหรออื้อ เตรียม แกง แกงแกง ข้าวกับแกง ผสมบ่หวานซื่อๆอยู่บ้าน สมมุติว่า <laughs> แกงขั่วนั่นแหละปักนัด หอดจะบ่มีส้มมีหวานบัดนี้ ที่ที่แรกว่าสิไปซื้อหอยแมงภู่มาแกงใส่ แกงขั่วมาเพิ่นได้บักนัดมา บัดนี้ โอ้ยขี้คร้านไปตลาดว่าซั่น แกงใส่หมูนี่ล่ะว่าเข้ากัน หมูมาย่าง แกงว่าซั่น ก็ได้ดอกพะนะว่า เป็นจั่งใดบาด บอกแล้วขาวแข็งแรงอยู่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบาดนี้ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สิเป็นจั่งใดมันสิแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บก็กิน ขูดมะพร้าวบัดนี้ เบิ่งแนวขูดมะพร้าวค่ะ อันอันเส้นบักใหญ่แต่ว่าก็สิไปปั่นเอาล่ะวะขูดแล้วก็สิไปปั่นเอาล่ะ โอ้ยแต่มันอยู่ไกลเส้นบ่เห็น คันถ่ายทางตั้งก็สิได้ต่ำก็สิได้เห็นกว่านี้อยู่ อันขูดมะพร้าวนี่เนาะแนวขูดมะพร้าวนี่สำหรับอัน เรื่องไว้ถ้าขูดไอ้ เอามาเอามาโรยขนมเปียกปูนนั่นแหมแต่เก่านะ แล้วก็โรยขนมไอ้ หยกมณีอันหนึ่งที่ที่โรยมะพร้าวแล้วก็ขนมถั่วแปบนะ นั่นล่ะก็เลยเอามันบ่มีก็ บ่มีกระต่ายขูดมะพร้าวเนาะ อันอันที่มันสิเป็นแบนๆจั่งซี้แล้วมันก็มีคมคมคมเดะไอ้ที่เอาไป สิเป็นเฮ็ดเฮ็ดรูปกระต่ายแล้วก็เอานี่ไปไปตีใส่เอาไว้ขูดมะพร้าวเอิ้นกระต่ายขูดมะพร้าว <laughs> มีอยู่แล้วพู้นอยู่บ้าน นครพนมพู้น บ้านพ่อแม่ออกก่อนมีอยู่แล้ว แม่เวียงไปอยู่ภูเก็ตเนาะ อั่น <laughs> สิเว้าให้ฟังเขาเจ้าเฮ็ดรูปแมวเดะ เฮ็ดรูปแมวอั่น ไว้ถ้าขูดบักพร้าวแหม รูปแมวแล้วก็เอาแนวขูดนี่ไปตีใส่ รูปแมวเขามานั่งขูด เวียงก็ไปอยู่ภูเก็ตพักหนึ่งช่วงหนึ่งเนาะไป ไปอั่นพักอยู่นำหลาน หลานสาว ไปอยู่ภูเก็ตบัดนี้ มียายหนึ่งมา ยืมแมวหน่อยว่าซั่นแม่เวียงก็เอ้า อิหยังน้อบาดยืมแมว บัดนี้หลานสาวก็เลยว่า <laughs> ป้าเอาให้เพิ่นแหน่นั่นแมวอั่นขูดบักพร้าวน่ะว่าซั่น แมวขูดบักพร้าวเออมันเป็นรูปแมวนั่นว่าซั่น โอ๊ยไปอุ้มออกมาหัวว่าซั่นอยู่บ้านเรามันอั่นเฮ็ดรูปกระต่ายซั้นดอก ป้าก็ว่ารู้จักแหล้วว่า เหรอว่ายายคนนั้นว่า ทางนี้เขาเรียกเขาทำรูปแมวเขาก็เรียกแมว แมวขูดมะพร้าวว่าซั่น <laughs> โอ้ยเนาะแต่ละคนแต่ละบ้านติเฮ็ดรูปเฮ็ดรูปแมวก็เอิ้นแมวเฮ็ดรูปกระต่ายก็เอิ้นกระต่ายติขูดมะพร้าวติ ขูดมันเบิดนั่นล่ะอื้อ อันแกงคั่วอั่นสับปะรดนี่เนาะ มันหน่วยมันสุกๆฉ่ำๆเปรี้ยวๆหวานๆแกงใส่หอยขมก็แซ่บเดะ หอยขมมัน แคะเอาแต่ แกะเอาแต่ ในมันนั่นล่ะแกะเอาแต่เนื้อหอยหั้นนะ น้องปอนเพิ่นมักกินอยู่เดะ แกงให้เพิ่นกินเทื่อหนึ่งอยู่บ้าน แกงไอ้ พ่อเพิ่นได้หอยมาให้เนาะก็เลย บักพร้าวก็บ่อึดตอนนั้น พร้าว ตอนบ่ทันเฮ็ดขนมบักพร้าวหลายหลาย พอเฮ็ดขนมบักพร้าวสี่ห้าต้น <laughs> เบิด ล่ะ แกงให้เพิ่นกินเพิ่นแซ่บอยู่เดะเพิ่นว่า ไปซื้อหอย ไปซื้อหอยมาแกงบ่ โอ๊ยบ่บ่บ่ว่ะ ซื้อเฮ็ดหยังนี่หมูเรามีอยู่นี่วะ เลย ตกลงแกงใส่หมู แกงคั่ว สับปะรดใส่หมู แลง หั่นหมูหั่นมือไว้ก่อนพี่น้อง พี่น้องป้องปาย แต่ น้อยๆเนาะกินอิหยังก็แซ่บ แต่ตอนนั้น ภาษากินอันอันอัน แคบหมูเนาะแคบหมูน้ำมันหมู น้ำมันไส้น้ำมันท้องน้ำมันเปลวเขาเอิ้นน้ำมันเปลวมันสิบ่มีหนังกรอบๆคือจั่งน้ำมันสันมันเดะ น้ำมันท้องหมู แม่ใหญ่ยี คนจีนดอกเพิ่น แต่กี้ไปอยู่อุบลนำแม่เนาะยามมื้อแลงเพิ่นสิหาบ เพิ่นหาบ กับข้าวไปไปขายนะ หากับข้าวปิ้งไก่ปิ้งปลาปิ้งกบ อิหยังก็มีเบิดล่ะ แล้วเพิ่นเกี่ยวน้ำมันเพิ่นขายน้ำมันเนาะ แล้วเพิ่นเอาแคบ แคบหมูนะแคบหมูน้ำมันเปลวนะ เอาให้ ก้อนบักใหญ่จั่งซี้เลยเดะ อันมันเป็นเป็นเป็นแคบหมูล่ะแต่ว่ามันบ่มีหนัง กินมีแต่น้ำมันเดะ เป็นเด็กน้อยกินอิหยังก็แซ่บเบิดหยังวะเพิ่นเอาให้กินซื่อซื่อเพราะเพิ่นเกี่ยวน้ำมันมาแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นเอามา ให้ผู้ใดอยากกินเพิ่นก็เอาให้ ไปซื้อของเพิ่นก็แถมให้จั่งซี้นะ อือบ่ได้ซื้อของนำเลาแหล้ว อั่น แต่ว่าเลาหั้นเอาให้เนาะเด็กน้อยเนาะไปยืนเบิ่งเพิ่นก็เอาให้แหละ ตอนนั้นอายุสิบสอง ก็น้อยอยู่หั้นล่ะ สองปียังน้อยอยู่เด้แม่เวียง อายุสิบห้าพู้นเด้จั่งได้ไปอยู่จังหวัดกาญจนบุรี ไปตัดอ้อยไปปลูกอ้อยอยู่จังหวัดกาญอายุสิบห้า กาญจนบุรี กลับมาบ้านอายุสิบแปด สิบแปดจั่งลงกรุงเทพ แปดจั่งได้ไปกรุงเทพโอเค เตรียมไว้ค่ะมื้อแลง มื้อแลงมื้อแลงจั่งแกง เตรียมวัตถุดิบไว้ก่อน โอเคค่ะ บายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ โอ้ย โอ้ย สิลุกแต่ละเทื่อละที่นี่เนาะ ก็คือโอย คือโอยบ่สมได้ผัวเด็กน้อยแท้น้อ <laughs>